นี่ก็ด้านหลังนะครับจะเป็นคุณน้องเดชนรงค์นะครับมาพร้อมกับครอบครัวตัวเล็กๆนะครับกำลังน่ารักวันนี้นะถึงจะฉุกเฉินหาดอกไม้ไม่ทันแต่เราก็ยังได้ช่อช่อเล็กกำลังน่ารักน่ารักมาให้ลูกสาวเนี่ยน้องอยากได้ดอกไม้ นี่ รู้ภาษาแท้ๆ ห้าดอกฝั่งนี้ครับนี่ ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่รถเราเลยตัวเล็กอย่าลืมไปเอาดอกไม้นะลูก อ่าหนูใครจะถือกุญแจเอ่ย โอเคเอาแล้วหนูไม่ถือดอกไม้อ่ะ โอเค เดี๋ยวหนูกับคุณแม่ขยับมาฝั่งนี้นะ โอเคของน้องเดชณรงค์ก็ขยับมาฝั่งขวาครับ โอเค เดี๋ยวหามุมนิดนึง <laughs> วันนี้ส่งมอบหลายคันโอเคครับผมมองกล้องนะครับมองกล้องนะกดไลค์ครับผม ยิ้มครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองหนึ่งสองเดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งนะ ตัวเล็กเอากุญแจวางไว้ได้แล้วลูกไม่ได้ถ่ายรูปแล้ว <laughs> ดอกไม้หนูอยู่ไหนอ่ะเอาดอกไม้มาถือไป <laughs> ลูกค้ามาละ ใช่ใช่ครับรวยๆเฮงๆนะครับผมมาเดี๋ยวเชิญที่ตัวรถเลย ด้านนี้เลยครับมาด้านนี้เลย เอาไปไหว้ไหว้แล้วก็เอาไว้ในตัวรถเลยนะครับ นี่วันนี้วันดีอธิษฐานเลยนะครับ ออกรถไปก็ให้ได้วิ่งงานเยอะๆน้ำมันก็ราคาลงเอาลงเอานะครับได้กำไรเน้นๆ <laughs> บีบแต่ด้วยนะครับเอาไว้ที่ในตัวรถนี่แหละครับนี่ไว้ตรงนี้ครับนี่ นี่ ความเจริญรุ่งเรืองจะได้ไม่หลุดไม่ร่วงไม่หายไปไหน เดี๋ยวดูเลิกให้ตัวเล็กไปคันไหนไป ไปคันใหม่หรือว่าไปคันไหนเอาบ๊ายบายกันยัง บ๊ายบายเออ <laughs> ค่ะสวัสดีครับผมขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยว คัน V-Cross มาแล้วนะครับทุกคน ลูกค้าไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวต้องรีบเลย ถ่ายพิลีพิไลไม่ได้คือต้องรีบเลยเพราะว่าลูกค้ายังมีงานอ้อยตัดอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเอกสารวิ่งตามไปให้ที่ไร่อ้อย แม่ไปที่รถ นี่ เตรียมออกแล้ว ขอบคุณนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณนะครับ ไปส่งมอบคันต่อไป